ทักทายอีก ช่วงหนึ่งนะคะ นี่พาเลาะเลาะเลาะเส้นทางท่าน้ำ
แพตรงนี้
เมืองกาญจนบุรีค่ะ บริเวณซ้ายมือก็เป็นร้านอาหารนะคะ
เป็นแพ
แล้วก็ไกลเข้ามาแล้วหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ
อาราบุรี
นี่เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว นั่งรถชิวๆชมสกายวอล์กสกายวอล์ก
เป็นแม่น้ำทุกสายมาบรรจบกันแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่ตรงนี้ครับ เป็นต้นสายแม่กลอง เป็นต้นสายแม่กลอง
เอาพูดอะค่ะ ให้เดี๋ยวให้ พาเป็นไกด์นะคะ
นี่ไง
นี่สกายวอล์ก อาจารย์ณัฐพลพูดสิคะ เป็นไกด์พาทัวร์
ก็สกายวอล์กเมืองกาญจนบุรีครับ โล่งสวยงามมาขึ้นไปเห็นวิวทิวทัศน์ได้ เยอะเลยทีเดียวครับ นะ ยามเช้านี้ก็รถว่างนะครับรถว่าง มีอาหารให้ซื้อหากินกัน ทั้งอุปโภคบริโภคอยู่ ข้างกับสกายวอล์กเนี่ยฮะ เยอะฮะร้านรวงเยอะ
แล้วให้ดู
โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยว นะ
ค่ะ
เตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวโกสัก
สั่งก๋วยเตี๋ยว ดังนะฮะคนกินกันเยอะ นี่ฮะ ซ้ายมือนะครับเป็นแม่น้ำแควใหญ่ฮะ แต่ว่ามันจบกันตรงนี้ฮะอีกทางหนึ่งเป็นแม่น้ำแควน้อยฮะ
ค่ะ
ด้านหน้านนเป็นวัดเหนือฮะเมื่อกี้มาอยู่ผ่านมาวัดใต้ วัดเหนือนี่ก็มีสะพานข้ามแม่น้ำแควใหญ่ด้วยครับ เรียกสะพานสมเด็จพระสังฆราชนะ ครับมาเที่ยวเล่นมานั่งเล่นมา พักผ่อนตรงนี้ได้ฮะเป็นสวนสาธารณะอยู่ริม แม่น้ำเลยนะครับ แล้วก็ ซ้ายมือก็จะมีพิพิธภัณฑ์ นะเป็นพิพิธภัณฑ์ หอพระประวัติของสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ อยู่ที่วัดเหนือครับหรือวัดเทวสังฆารามวัดเหนือ นี่ครับ ตรงนี้ก็ วัดเหนือครับวัดเหนือหรือวัดเทวสังฆาราม เป็นวัดหลวงนะครับ ก็มีหอพระประวัติอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งน่าชมมากฮะ นะ เป็นเรื่องของพอเข้าไปแล้วมันแบบว่า มันสุขใจอ่ะ มันเหมือนเราอยู่ในแดนธรรมะฮะ มันมีพลังฮะรู้สึกว่า หอพระวัตินี่มีพลัง เมื่อเราเข้าไปแล้วจะรู้สึก เย็นใจสบายใจ นะครับมาศึกษามาหาข้อมูลมาหาความรู้เกี่ยวกับ สมเด็จพระราชเจ้า องค์ที่19เนี่ยนะฮะ ของเราท่านเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ท่านก็ บวชอยู่ที่วัดนี้ฮะเริ่มแรกเลยครับ วัดนี้ครับ บ้านท่านอยู่ด้านหลังนี่แหละฮะห่างจาก รถที่ผมขับนี่ประมาณสัก100 เมตรได้ฮะ ตรงนี้ก็วงเวียนวัดเหนือนะครับ ด้านหน้าโน้นนะฮะเป็นโรงเรียนเทพมงคล นะครับ
ด้านหน้าถึงก่อนก็คือโรงเรียนเทศบาล1โรงเรียนวัดเทวสังฆารามนะคะ แล้วก็ผ่านมาทางขวามือก็จะเป็นโรงเรียนเทพมงคลรังสี มี2โรงเรียนติดกันนะคะ
โรงเรียน อนุบาลกับโรงเรียนมัธยม นักเรียนเยอะนะครับ เยอะเป็นอันดับ2ของจังหวัดกาญ อันดับ1ก็น่าจะเป็นโรงเรียนเทพมงคลรังสีเอ้ยไม่ใช่ โรงเรียนวิสุทธิ์ อันนี้เป็นโรงเรียนเทพมงคล วิสุทธิ์นี่ก็คนที่จบไปได้เป็นใหญ่เป็นโตเยอะเลยทีเดียวนะ ตรงนี้อีกสำคัญหนึ่ง
นี่นะคะเราก็จะผ่าน วัด
ยวน หรือวัดเทวสังฆารามเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็ มีอะไรน่าสนใจ เยอะเหมือนกันนะฮะ เข้ามาเที่ยวเยี่ยมชมกันได้ ขวามือนี่เป็นสุสานของ ชาวจีนนะครับ ชาวจีน เยอะเลยทีเดียวนะครับ เต็มเกือบเต็มแล้วก็เต็มแล้วด้วยซ้ำไปนะ ถัดมานี่ก็เป็นสุสานทหารสัมพันธมิตรนะครับหรือว่าประชาอังกฤษ ขวามือนี่ครับ สุสานสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะที่ทหาร แล้วก็พลเรือนล้มหายตายจากกันเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ในการสร้างทางรถไฟสายมรณะ
มาเที่ยวชมได้นะคะ เที่ยวชมฟรีนะคะ มาถ่ายภาพได้
ครับ เขาก็ปลูกดอกไม้ไว้สวย
เข้าชมได้ใช่ค่ะ
ปลูกดอกไม้ไว้สวยงามจัดไว้สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย ทางตรงไปนี่ก็ เรียกถนนแม่น้ำแควเนี่ยนะครับจะไปทะลุสะพานข้ามแม่น้ำแควก็เป็น พวกเกสต์เฮาส์รีสอร์ทที่ฝรั่งมาพักหรือว่าคนต่างชาติมาพักกันเยอะนะครับ ตรงนี้เป็นถนนสายคนต่างชาติก็ว่าได้ถนนนานาชาติก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวามือนี่ออกไปถนนแสงจุโตครับ แล้วก็จะไปทะลุ สถานีรถไฟจังหวัดกาญจนบุรีครับ
สถานีรถไฟนี่ยังมีช่วงกลางค่ำกลางคืนนี่มีอะไรคะ
ก็
ตลาด
มีตลาดนัดก็เรียกตลาดเจเจนะครับ
โอ้ตลาดใหญ่มากเลยรวมของกินเสื้อผ้า
ครับ ของใช้เสื้อผ้ามหาศาลโดยเฉพาะทุกวันพุธก็จะมี
ตลาดนั้นมือสอง
สินค้า ตลาดมือสองหรือ
นี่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 เลยค่ะนี่นี่ใกล้ใกล้แล้วข้างหน้าที่ท่านเห็นนะคะที่เป็นลานกว้างๆเนี่ยจะมีตลาดนัดเจเจ ตลาดนัดเจเจนะคะอยู่ใกล้สถานีรถไฟดอนรักนะคะนักท่องเที่ยวท่านใดที่มาจังหวัดกาญจนบุรี มาเที่ยวได้นะคะแล้วก็ช่วงกลางคืนนะคะที่บอกว่ายังหาของทานได้10 บาท
โอ้
20บาทโอ้โหถูกๆมากเลยค่ะของกินอาหารอร่อย
เลือก มากเลือกได้มากร้านเลย
ใช่ค่ะ นี่เส้น
เพราะวันพุธนี่ของ
ค่ะ
มือสองถูก
ใช่ค่ะ
ที่ใหม่ๆก็เยอะฮะใหม่ๆเลยยังแกะกล่องเลยก็มีฮะถูก ครับเดี๋ยวต้องหาหน่อยเลือกหน่อยแล้วกันนะครับ
อันนี้เส้นทางที่เราจะไปสะพานข้ามแม่น้ำแควได้นะคะ
ครับ
แต่เราไปไม่ถึงเดี๋ยวเราแวะเข้าบ้านของเราก่อน
เราก็จะมา แวะมาที่สถานีวิทยุ FM 103 เมกะเฮิรตซ์ครับ ซึ่งเป็นวิทยุประกอบการของภาคธุรกิจนะฮะ ก็จะ ของเราเองฮะ <laughs> ของเราเอง
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ
ซ้ายมือนี้ก็จะเป็น ที่ทำการของตำรวจเมืองนะฮะ191
นะคะเส้นทางเมืองกาญจนบุร
นี่ไปปีระมาณสัก2 กิโลเมตรนี่ก็จะ ไปเลี้ยวซ้ายเข้าสะพานข้ามแม่น้ำแควนะฮะ สะพานรถไฟสายมรณะแล้วมี ลานกว้างมากเลยนะทุกปีก็จะมีจัด กิจกรรมคืองาน ไล่ซาวแสงสีเสียงเนี่ยครับทุกปีครับ ประมาณปลายเดือนพฤศจิกาถึง ต้นเดือนธันวาเนี่ยฮะ จะมีงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว
นี่หน้าบ้านหน้าทางเข้าบ้านเรานี่มีหมูปิ้งด้วยหมูปิ้ง
ไม่เสียเงินเลย ตรงนี้มีแอดไว้ด้วย
<laughs> นี่ข้าวเหนียวกล่องละ10
เรื่อง
บาทด้วย
ราวของ
หากินยังได้10 บาท
คอมพิวเตอร์ต่างๆนี่ร้านนี้
ใช่ค่ะ
ครับ หรือว่าจะกินอะไรก็ มีพร้อมมูลเลยให้อยู่ตรงนี้
สะดวกสบายเนี่ยบริเวณนี้เขาเรียกว่าอพาร์ตเมนต์ร่มรื่น
จะตรงบ้าน แต่เรานี่ ถือว่า อยู่กลางใจเมืองแต่ว่า เหมือนธรรมชาติ ทางบ้านเรานี่เหมือนธรรมชาตินะครับ จะไม่เคยติดกับใครมีต้นไม้ นะครับ อยู่ตรง
ขอบคุณนะคะ
นี้ร้านค้ามี3ร้านเลยใกล้บ้าน
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม
เดี๋ยวฮะนี่ให้ดู
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาติดตามรับชมนะคะ
ตรงนี้นะครับ